นี่มันเมืองบ้าอะไรวะเนี่ย
เอาไงดีอะขันแก้วเราต้องรีบเข้าไปช่วยระงับ
ระงับอะไร
อัญมณีงั้นเหรอ เมืองยักษ์แต่เป็นยักษ์มันเมืองเงาะก็ปลอมเป็น
คาราเวกแต่พนัดดาสิทธิราชก่อกบฏที่เมืองโกสัยแล้ว
ดีดาแต่ดู
บ้าบ้าบู
ดูเหมือนข้าจะรู้วิธีคุยกับพวกเงาะเลย
ตีเจ้าตกตุ๊กตุนข้าไปช่วยพวกเจ้าแล้ว
ดาวแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์
เพทาย ขันแก้วนพเก้า